พิเศษตอนนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น สวัสดีครับผมตุ้มนะครับรถบ้านวิทยาครับวันนี้เรามีรถบ้านเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็น Nissan NP สามร้อย กระบะทำกินนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งเพียง สี่หมื่นห้าพัน โลนะครับราคา สามแสน ต้นๆ เรามาชมรถกันต่อได้เลยนะครับเชิญครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆและรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเองครับผม เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะเดิมๆและบาง ขนาดไหนนะครับเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีสีโป๊ไม่ผ่านการทำสีนะครับ ฟังเสียงได้เลยนะครับ นี่ครับ กระบะนะครับ ไม่เคยมีการเฉี่ยวชน สีเดิมๆจากโรงงานนะครับมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับฟังมาเลยครับเดินตามมาเลยครับฟังเสียงได้เลยครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูซอกนะครับดูตะเข็บนะครับดูน็อตนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่มีการทำอะไรมาเลยไม่เคยถอดไม่เคยซ่อมนะครับผม และที่สำคัญรถแคปจะดูได้ง่ายเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัวถังเขาจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับเนี่ยครับดูหัวน็อตต่างๆนะครับจุดยึดต่างๆเม็ดอาร์คนะครับครบนะครับครบนะครับ อ่ะ นี่นะครับโอ้โหยางแน่นมากครับแสดงว่าไม่เคยถอดออกมาเลยนะครับ ดูครับดูอาร์คครับกลมๆเนียนๆครับกลมๆครับคมๆเลยครับ สวยๆเดิมๆครับไม่เคยทำครับผม อ่าตามมาครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเดิมๆเลยครับ นะครับเม็ดอาร์คนะครับไม่เคยมีการแต่งการซ่อมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแก้มหน้ากันครับผม นี่ครับประตูครับฟังเสียงดูนะครับ ฝากระโปรงครับ ป้องๆเลยครับผม มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆครับแต่เดี๋ยวเราเก็บให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม มาดูประตูด้านขวากันนะครับ นี่ครับฟังเสียงครับเดิมๆครับ ไม่ผ่านการเจือสีเลยครับ นี่ครับแคปเปิดได้ครับผมอ่ะเหมือนฟังเมื่อกี้นะครับ เราดูที่น็อตครับเดิมๆครับ นี่ครับตะเข็บอาร์คนะครับทุกอย่างนะครับ นี่ครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูขอบยางฝั่งนี้กันนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบไหมสวยไหมนะครับนี่ครับทุกเม็ดครับกลมๆเนียนๆครับผม กลมๆเนียนๆครับ เดิมๆเลยนะครับไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับผม เรามาดูแคสซีรถกันนะครับ นี่นะครับดูช่วงล่างนะครับ ไม่มีสนิมนะครับไม่มีแดงนะครับ ดูแคสซีนะครับสวยงามครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูแคสซีหลังกันนะครับ นี่ครับเดิมๆมานะครับยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับแค่ล้างเฉยๆเนี่ยครับผม เรามาดูที่ด้านซ้ายกันต่อนะครับ ดูนะครับโช้คนะครับไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมนะครับแห้งแกลกเลยครับ เนี่ยครับแคสซีนะครับสภาพสวยครับ อันนี้แคสซีข้างหลังนะครับ นะครับดูสภาพครับผม มีการพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ เรามาดูที่ด้านหลังกันนะครับ พื้นปูกระบะไลเนอร์นะครับสภาพยังดีนะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับดูที่ด้านหลังครับ อาร์คนะครับเดิมครับอยู่ครบครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมนะครับ นี่ครับรถเดิมๆซีลนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับเล็บกดแล้วต้องลงครับ เล็บกดกดแล้วต้องเป็นรอยเล็บนะครับ นี่ครับดูหัวน็อตที่กระบะท้ายนะครับ ไม่เคยเปิดนะครับไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายครับกระบะท้ายเดิมๆเลยนะครับ นะครับผมนี่ครับผมนะครับ ดูอาร์คครับกลมๆครับเนียนๆครับไม่เคยผ่านการซ่อม เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม เชิญครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็น สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับดีเซลนะครับหก speed นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเครื่องนะครับจะไม่ใช้สายพาน timing เราจะเป็นโซ่ใช้ได้ตลอดอายุรถไม่ต้องมีการเปลี่ยนทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เวลาแอร์ตัดต่อนะครับเสียงเดินนิ่งเงียบนะครับ smooth ไม่มีปัญหาใดๆเพราะรถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากเพียง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น นะครับผม เรามาดูภายในกันต่อนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับภายในจะเป็นสีเบจนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆมาจากโรงงานนะครับดูสภาพเบาะนะครับ เจ้าของเดิมใช้รักษามากๆนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีเลอะนะครับ และแถมที่พิเศษนะครับรุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ คนที่นั่งข้างหลังก็จะได้ไม่ร้อน นะครับเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยสบายเลยครับผม เรามาดูมาตรวัดกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาตรวัดเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับแสดงการใช้งาน ต่างๆนะครับจะมีทั้งเกจความร้อนนะครับเข็มน้ำมัน นะครับรถคันนี้วิ่งมา สี่หมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมแล้วก็ยังมีอุณหภูมิภายนอกบอกเราด้วยนะครับผม เกียร์ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าแบบหกสปีดนะครับพร้อมเกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบแอร์มีสวิตช์ เอ ซี สามารถเปิดและปิดคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับผม เครื่องเสียง หน้าจอจะเป็นแบบหน้าจอสี แสดงการใช้งานเป็นสีนะครับซึ่งจะมองได้ชัดเจนสามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับฟังเพลงจาก iPod หรือ iPhone ก็ได้นะครับมีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับมี หนึ่ง สอง และ สาม ซึ่งอยู่ในเก๊ะนะครับไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับเวลาเดินทางไปไหนสามารถชาร์จได้พร้อมๆกันเลยทีเดียวสามเครื่องเลยนะครับผม และที่พิเศษยังมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันครับผม นี่ครับ รถกระบะนะครับจะเป็นรถที่ยาวเวลาที่มีกล้องหลังมาช่วยเนี่ยมันจะ ทำให้เราสามารถเข้าจอดนะครับหรือเข้าในที่ที่มันคับขันเนี่ยได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเรามาถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับ วันนี้เจ้า Nissan Navara NP สามร้อย ออกห้างป้ายแดงราคา หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาแค่ สี่ ปี สี่หมื่นห้าพัน กิโล เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วเรายังมีบริการดีๆที่มอบให้ท่านอีก เช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ มีบริการรถลากฉุกเฉินฟรีทั่วประเทศให้ท่านอีก เก้าสิบ วันไปเลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ตุ้ม หรือมาที่เต็นท์มาดูรถกันมาทดลองขับกันได้เลย เต็นท์เราตั้งอยู่ที่ตรงกันข้ามโรงพยาบาลเอกชัย ใกล้ๆธนาคารกสิกรไทยทางเข้าเมืองสมุทรสาครครับผม วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกด Like กด share subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถบ้าน คิดถึงวิทยานะครับ ขอบคุณครับ